สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโทรทัศน์และวัฒนธรรมนะคะ ก็ยังนำคุณผู้ชมนะคะ อยู่กับอุทยานประวัติศาสตร์ในโครงการ ลานวัฒนธรรมเพื่อเยาวชนและครอบครัวนะคะ วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ พี่เตือนใจคะอยากให้พี่เตือนใจช่วยเล่าถึงโครงการในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินดำเนินการโครงการลานวัฒนธรรมเพื่อเยาวชนและครอบครัวโดยได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อมาจัดทำโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆโรงเรียนปัทม
ดรุณ
ดรุณ
วิทย์
วิทยาคารนะคะ
โรงเรียนปัทมดรุณวิทย์ค่ะ
อ่า อ๋อขอโทษค่ะ <laughs> โรงเรียนปัทมดรุณวิทย์นะคะตอนนี้เราอยู่กับน้องๆที่ชนะ เลิศอ๋อต้องเป็นพูดว่ารองชนะเลิศนะคะ อันดับสองนะคะต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่า เรามีทีมชนะ ได้รางวัลที่สองเนี่ยสองทีมนะคะก็คือโรงเรียนปัทมดรุณวิทย์นะคะกับโรงเรียนเพชรละตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนปัทมดรุณวิทย์นะคะอยากให้อาจารย์ช่วย บอกวิธีการพาเด็กนักเรียนมา เข้าประกวดกันในโครงการครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการพานักเรียนมาประกวดโครงการในครั้งนี้นะคะ จะเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทั้งหมดค่ะแล้วก็จะเห็นได้ว่าน้องๆนักเรียนจะเป็นคนควบคุมในเรื่องการอัดเสียงเนี่ยนักเรียนจะเป็นคน
ค่ะ
จะอัดเสียงเองจากกลุ่มสาระวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ
อืมค่ะ
ในการใช้ภาพต่างๆน้องๆจะมีส่วนส่วนช่วยแต่คุณครูจะเป็นที่ปรึกษาให้เท่านั้นเองค่ะในการเลือกบทในการซ้อมการแสดงก็จะมี
ค่ะ ส่วนร่วม อืมค่ะ
ผู้จัดการนะคะที่โรงเรียนเป็นคนดูแลควบคุมให้นะคะ
ค่ะ
ส่วนการซ้อมนี่จะเป็น ให้นักเรียนใช้วิธีวิชาในภาษาไทย
ค่ะ
เข้าไปเป็นส่วนร่วมในการซ้อมการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นเรามาฟังความรู้สึกของน้องที่
ค่ะ
ได้รางวัลชนะในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ซ้อมนานไหมคะ
ก็นานพอสมควรค่ะ
ครูดุไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆทุกคนสนุกในการซ้อมไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ เอารางวัล มาแบ่งกันหรือว่าให้โรงเรียนคะ
ก็น่าจะให้โรงเรียนแล้วก็จะไปจัดงานเลี้ยงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าค่ะแล้ววันนี้เอาการแสดงชื่อชุดอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมคะ
เล่านิทานประกอบการแสดงเรื่องวัดหมาผีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าการแสดงชุดวัดหมาผีเป็นเช่นไรนะคะเชิญชมได้แล้วค่ะ
การเล่านิทานของโรงเรียนปัทมดรุณวิทย์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการ คุณครู เพื่อนๆ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เด็กหญิงสดานันท์บูชาเกียรติ นิกเนมนิ้งค่ะ
เด็กหญิงกชกรวรรณเวช nickname ขวัญค่ะ และวันนี้เราทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสมาเล่านิทานพื้นบ้าน ประกอบการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะคะ
แต่เราไม่ได้มากันเพียงแค่สองคนนะคะ เรามากันทั้งหมดสามทีมค่ะ โดยแบ่งการทำงานเป็นทีม
และในช่วงสุดท้ายเราก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ว่าทีมไหนใครทำอะไรบ้างค่ะ
เพราะตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมในการแสดงอยู่ค่ะ
ท่านผู้ชมล่ะคะ พร้อมที่จะรับชมและรับฟังการแสดงของพวกเราหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สำหรับนิทานพื้นบ้านที่เราทั้งสองคนจะเล่าให้ฟังนั้น เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลกค่ะ เป็นเรื่องราวของโบราณสถานที่พวกเราอาจจะยังไม่ค่อยทราบกันมากสักเท่าไหร่ พอดีว่าพวกเราได้มีโอกาสเรียนเกี่ยวกับหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน โดยใช้หนังสืออ้างอิงเรื่อง บ้านหนองปลิง เรียบเรียงโดยอาจารย์ Santi Apairach อาจารย์สามระดับเก้า โรงเรียนวชิระปากาวิทยาคม ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เลยได้มีโอกาสทราบเรื่องราวที่จะเล่าทุกท่านฟังในวันนี้
ค่ะ และสำหรับนิทานที่พวกเราจะนำมาเล่าในวันนี้นั้น อาจจะน่ากลัวสักหน่อย แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมา ให้ลูกหลานชาวบ้านหนองปิงได้ฟังกันจนถึงปัจจุบันค่ะ
เรื่อง วัดหมาผี เมื่อประมาณเกือบศตวรรษที่ผ่านมา ภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลก เขตอรัญญิก ซึ่งมีวัดเรียงรายขอบรั้วติดกันประมาณ ห้าสิบ วัด มีทั้งวัดขนาดเล็ก วัดขนาดกลาง และวัดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่น่ามหัศจรรย์ยิ่งนัก
วัดหมาผี เป็นวัดหนึ่งในเขตอรัญญิก แต่มิใช่ชื่อของทางราชการ เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกขานกันตามเหตุการณ์ประหลาด และอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก
เมื่อวานนี้ที่บ้านบ่อสามแสนเขาลือกันว่ามีขโมยแอบขุดพระที่วัดเก่าอีกแล้วล่ะ
อีกแล้วหรือยายแก้ววัดไหนล่ะ แล้วพวกมันได้ไปหรือเปล่าล่ะยายแก้ว
ไม่รู้สิเห็นเขาบอกว่าได้ยินแต่เสียงพวกมันร้องโหวกเวกให้คนช่วยหมาผีหมาผีช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วมีใครออกไปช่วยหรือเปล่าล่ะ โอ้ยไม่มีใครอยากไปช่วยพวกมันหรอก ไอ้พวกนี้ไม่ได้กลัวบาปกลัวกรรมกันเลยจริงๆนะ
สาธุ ข้าขอสาปแช่ง ไอ้พวกที่ไม่รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน ไอ้พวกมารศาสนาพวกนี้ ตายไปขอให้ตกนรกหมกไหม้ อย่าได้ผุดอย่าได้เกิด มาเป็นมารทำลายศาสนาอีกเลย
โอ้โหตามั่งแช่งขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ก็เออสิ ไอ้พวกนี้มันสมควรไหมล่ะ
อ้าวยายแก้วยังไม่ตอบผมเลย วัดไหนที่พวกมันแอบไปขูดกันนะ
ก็วัดเดิมนั่นแหละวัดที่เขาลือกันว่ามีหมาผีเฝ้าอยู่น่ะ
เอ แต่มันก็แปลกนะยายแก้ว เมื่อวานก่อนข้าก็เข้าไปเก็บเห็ดแถวๆนั้นอยู่ตั้งนาน ข้าไม่เคยเห็นมีหมามีเหมือสักตัวนะ
แล้วตามั่งไปเก็บตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนละจ๊ะ
อ้าว ก็ตอนกลางวันสิวะ ใครเขาไปเก็บเห็ดตอนกลางคืนกันละวะ เออ ถามแปลกจริงๆ นางจันนี่
เอ้าตำมั่ง แกไม่ลองไปเก็บเห็ดตอนกลางคืนล่ะเผื่อจะได้เห็นไอ้หมาผีตัวนั้นไง อย่างที่เขาลือกันบ้าง
เออ เอาไว้ให้เอ็งสองคนนั่นแหละ ข้าไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ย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 ไอ้เกี้ยง หมาอะไรที่ไหนกันล่ะ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนะ
โถ่เอ้ยทิดออด แกจะไปรู้อะไรกับเขา วันๆข้าก็เห็นแกนั่งเล่นแต่หมากรุก อยู่กับม้ากับเรือทั้งวัน แล้วแกจะไปรู้หมาอะไรที่ไหน
อ้าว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 แต่ข้าว่าข้ารู้นะไอ้เรื่องหมาหมาเนี่ย
อ้าว ถ้ารู้แล้วมาถามข้าทำไมล่ะ
เรื่องหมาแพนดี้หมาแพนดี้ใช่ไหมล่ะ
อะไร